สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พ้อกันคือเก่า บรรยากาศตอนสวยๆ นี่ก็สิพากันเดินทาง สิว่าสิไปหาหน่อไม้พี่น้อง ครั้งแรกเลย เพิ่นชวนไปหาหน่อไม้ไล่ว่าซั่น เข้าดงเข้าป่าพู้นแหละ ผู้ใดก็สิพาไปนะ มอดบ่ เมียน้องมอดบ่
ไปเองนี่แหละ
เออ แสดงว่าเจ้าเคยไปอยู่หลายเทื่อแล้วเนาะ
เออ เขาเคยไปหลายเทื่ออยู่
ไปหมุ่นป่าหมุ่นดงคานอยู่แถวนั้นน่ะ
มันถึงขนาดมาคาน
รถมอไซค์นี่ไปฝากไว้ไสซะ
เรียกบักมอนเด้
เออ
มาฝากบักโมน
อ๋อ สมพอ ไกลกันเติบอยู่จากทางเขา จากโคกสีก็เข้าไปทางนั้นน่ะ
ไกลเติบอยู่
ไปยามน้ำมันมากได้หามรถ <laughs> เห็นอยู่เพิ่น <laughs> ว่านะ ไปยามน้ำมากได้หามรถด้วยก็ถึกอยู่
ต้องหามดินเข้าไปเลยนั่นแหละเห็นบ่
รถบ่มีไปคิวดูรถดิ
<laughs>
ไปกินข้าวเช้าพี่น้อง
ข้าวทีหลังลูก
กินข้าวเช้า
จะได้รู้ไงอาหารที่ลาวเป็นยังไง
จะเนี้ยบ่
กลับไปก็เล่าให้เพื่อนฟังอ่ะ
เออ ปั้นแน่ล่ะ ได้ยังได้กระต่าบ่ กระต่า
สบายดีพี่น้อง เตรียมกระต่า
ไป บ่เคยไปก็เลยอยากไปลองเบิ่ง
มันเป็นยังไง มันลำบากคือเขาบอก
แม่น แกงหน่อไม้ไล่ หน่อไม้ไล่น้ำหมอกยามนี้เนาะ
แม่น มันอ่อนเด้
อ่อน แซ่บ
อยู่ตลาดมันเขาเจ้าขายนี่ข้างทางนะ กอง 10 พันก็เป็นควรอยู่นะ
เขาไป เจ้าก็ไปช่วงนั้น เจ้าไปอยู่ช่วงหามรถหามรางนะ
ไปกันหามรถ
<laughs> หามรถหามรางติ
เผื่อสิได้มาเนาะ ปานนี้มาขายถุงละ 30 บาทนี่ว่าแพงนะคะ
เฮ็ดแจ่วปลาแดกไปจ้ำในเด้อจักบาท
แจ่วปลาแดก
เออ
แจ่วปลาแดกบองหั่นแหละ
เออ ปลาแดกบองก็ได้ กินหยังก็แซ่บ คันไปป่าแล้วบ่ ง่าย
อ๋อ ปลาแดกบองจ้ำ
พี่น้องไปเบิ่งกินข้าว เดี๋ยวก็ออกเดินทาง ไปก็อยู่บ้านเมียน้องมอด
มาเนื้อเนาะ
น้องเขียน มันได้ใส่ฮู้ 10 พัน ไปออกฮู้ 3,000
แล้วมาใช่น่ะ
จักเห็นแมงกะเบื้อ อันเห็นแมงอัน
แมงว่า
แมงว่าจับไปแถวนั่นแหละ
โอ้
โอ้
เห็นแมงว่ามันใส่กบซะนะ
กบนั่น แม่น้องเนื้อพันว่าได้จับกบ จับกบว่ามันสิออกกบ ว่าใส่ฮู้ 10 พันเลย ว่าแล้ว เอาอันนั้นนำว่าซั่น เอาแมง เอาม้านำว่าซั่น ฮู้ละสาม เอามา
หาคุณหากระจกเนาะ
เออ ไปออกฮู้ละสาม อุ้ย ใครอยู่ยังได้แสนกว่า พี่น้อง เด็กๆก็กินได้อยู่ดอกเนาะ เพราะว่าอยู่ส่วนหลายเขาเจ้ากินหยังจ้ะ กินไข่มาม่าไปนั่นนะ แต่ว่าอาหารแบบรสจัดๆ เด้อเขาเจ้าบ่มักกินดอกเนาะ
โอ้ย อันแบตคือว่าเหลืออยู่หกคีย์บอร์ดเลย แบต
ไก่น้อยถืกเผาเถียงนาบ่มื้อนี้
สบายดีพี่น้อง ลงไปอยู่เฮือนให้เจ๊ชาย
เออ เจ๊ชายไปไสแต่เช้าพุ้น เออ เดินทางไกลไปสวรรค์บ่ กินข้าวแล้วก็สิพากันเดินทางเนาะ มอไซค์ก็ไปฝากกันไว้เถียงนาน้องมอส เพราะว่าเถียงนาเมียน้องมอสหั่นแหละ เขาเจ้าปลูกหมากโมอยู่หั่นเด้
ไปโลด ไปโลด ปวดหัว
<laughs>
แล้วสบายดีพี่น้อง
แต่ละมื้อเพิ่นกินกับหยังซะ กินกับไข่กับหยัง กินแจ่บๆ แจ่บๆ บ่ บ่ได้เน้นปานใดบ่ข้าวนะ
หามนี้
เออ
บ่ได้เน้น บ่กินแล้ว
บ่กิน
กินเฮิงเลยเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะ
กินแต่นมบ่
เออ กินแต่นมกับ กินไข่ดอก
ขนม กินขนมเด้
ขนมไปก็เล็กน้อยนะ ส่วนหลายก็มีแต่นมนั่นแหละ ขนมน่ะอยากได้อยู่ นักเรียนเขามาเอา แต่ว่ามาไปมันก็บ่กิน
โอ้ย สิเพิ่นไข่เทใส่ผ้าดูจ้า <laughs> เทสองบาทเบิดขวดเลยนะ
เดี๋ยวนี้บ่ได้ให้กินแล้วมันเป็นหวัด ไอเมิดคืน หมอลุงออกมาเป็นหวัด
ใหญ่ขึ้นมาซะนี่ก็ไคแน่อยู่ เพราะว่า
ไคแน่ เอายั่วได้เด้
ยั่วได้แน่ ใหญ่แล้วเด้ ถามก็อยากเริ่มฮู้จักนั่นจักนี่แน่
ฮู้จักเริ่มแล้วได้
เออ ฮู้จักแน่แล้ว
มันเจ็บคอบ่ มีหัว
เออ วันยังน้อยแหละ ถามอีหยังก็บ่ฮู้ดอก โอ้ย จะเป็นบ่
เป็นมุนมัดเนาะ
มุนมัดนำ
อันนี้คันว่าปีปลายขึ้นแล้ว เออ ไคแน่
อันนี้ไคแน่ ถามเจ็บนั่นเจ็บนี่ก็ฮู้จักเนาะ
ฮู้จักได้
เออ
จับมือเอาไปเกานั่นเกานี่ คันๆ ก็ได้
เออ
จัก
นั่นแหละพี่น้อง กำลังรอพี่น้องเอ้ย <coughs> จะเดินทาง สาวจ้อยได้หยังแหน่สิไปป่านี่ฮะ ได้หยังแหน่นี่
สบายดีพี่น้อง
มึงดูพี่น้อง ป๋า <laughs> อันนี้สิเป็นเสบียงอาหาร มีน้ำมานะป้า เดี๋ยวน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำ
สอบสี่สอบ สี่คน ห่างกับสาวเอื้อน่ะ สอบเดียว สี่
เสบียงอาหาร ได้ยังนี่ สิขึ้นบ่ ไผ ได้ยัง
สบายดีป้าลุงนะ สบายดีป้าลุงนะ ได้ไข่ เอาแล้วบอกละอันนี้ที่ อันหนึ่งมีแซมมา กำลังก็
คือค่ายข้าวบ่จ้าเนาะ เฮ็ดจังซั่น
เตรียมเดินทางพุ่นแหละพี่น้องไปด
แตกเบิด
งบ้านน้องนกเขียนพุ่นแหละ
เอาดอง น้องมด
อันนี้ก็ไปกินดิเฮ้ย
เออว่ามีใครกินอ่ะ
เด็กกินนี่
มาเข่งพี่น้องเอ้ยนี่
สุดหมู่บ้าน
มาเข่ง
เจ้าฉีดน้ำหอมหมู่บ้านไปขนังหน้ารถว่าอยากฆ่าอยากเมา
กับเมาเลย
ไผฉีด
กับมันใช่ไหม
นี่แหละเฮ็ด
โอ้ไปเขาในรถมันก็วินหัวรถแล้ว
มันคือบ่เข้ากันเนาะ
บ่เข้ากันแล้วเพราะว่ามันน้ำหอมอยู่ในรถนะมันก็
เจ้า
พอแห้งแหละ
เจ้าไปนั่งอยู่ <coughs> หน้ารถผู้เดียว <coughs> อืม
ใกล้แล้วคนอื่นบ่เมานะ
ที่ห้ามบ่เคยมาสักเทื่อได้ขี่รถตู้ยังบ่เคยมาสักเทื่อ
กับมันนั่งรถระบางมันน่ะบ่เมาอย่างเงี้ยรถไป
แม่น รถอันรถระบาเราบ่เมาอหลีรถเราน่ะ
อืม
คันวิโก้แซ่บขนาดน่ะบ่เมา เมียเขายังบ่เมาได้ขนาดน่ะ
ก็คือรถกูยังเมาอยู่
อ่ะ
เออคือรถเจ้าแสดงว่ามันยังมีกลิ่นพวกกัน
ขี่รถ
เบาะมันยังอะเนาะ
แล้วขี่รถมีหาก็ยังบ่เมา
น้ำไหนยังเมา
ต้องซัดก็ยังบ่เมานะฮะ
อืม
แล้วก็ปิดเบิดเขาอัดเบิด อ่า มันจะเป็นน้ำหอมมันแหละสิเข้าไป
มันเมาน้ำหอมมันไม่เมารถ
แม่ <laughs> มาน้ำหอม
มันนั่งรถผู้เดียว
วันนี้เขาไม่ได้โหลดน้ำหอมมันบ่ไปทางใดมันก็วนเวียนอยู่ฮะ
อืม เออว่า
หายใจเข้าก็
นั่งรถตัวจากรับเลยมาคือนั่งรับเทื่อว่า
โอ้ย ที่แท้เราบ่รู้จักทำตัวเองเมารถนะ
อ๋อเขา อืม
เพียบ่ลงมาแล้วเพียอยู่
แม่นใช่
เพลีย
น่ะ
วินหัว นั่งรถแค่ไหนแล้วนั่งนอกเย็นจะจ่วย
ง่ว
ขามานั่งนอก
อืม
นั่งแต่โอ้ย
นั่งแต่ขาไป
นั่งแต่ข้าไปนั่งแต่ในสวรรค์เขาด่านซื่อ
นะส่วน เขาด้าน
เออ
ว่ามีแห่ยาวๆว่าโอ้ย <coughs> มันวุ่นในท้องมันจะฆ่าบ่ห้า
ระบาวผ้าซิ่งขนาดได้เนาะ
วายวายวาย มาฆ่ามานั่งนอกของเต็มเบิด
หัว
<laughs>
<coughs>
ฟูอะไรอย่าง
คนละหลายคน
ไปแหว่ห้านอาหารใช่บ่เนี่ย
อืมอาหารเต็ม
ดมบ่
ดมคำ
อืม
ยังลูก
ปลาเขาปล่อยปลา ลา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 
บ่
บาบดาว
อืม
อืม
เออก็บ่เป็นคือกันเด้อ
บา
ดีแหละคันว่าบ่เป็นอันนี้นะเขาบอกมาพี่มาพี่แล้วอุกเลย
ไทย
ค่ะกำลังถือไปหายน้ำคงเล่น
มา
อืม
คอยมาคอยมา มา ปลามาปลาปลามาปลาเอ๊ะ
หัวโดนได้ละ
ปลามาปลา
นี่ ให้มาเคียงกูจะหล่นปาก
ระบานกไปอยู่ ขี่กับเฮาที่บ่นกไป ถ้าเอือก็สะอายขี่น้ำกัน
อ่ะ เอานุ่มอันเลยเอานุ่มเนี่ย
บ่
เอา เอา
ดูสูมันจะไม่อย่างขึ้น
เอานุ่มเนี่ย
เห็นยังน่ะ ฮะ
เอานุ่มเนี่ย
จอยตัวว่าขนม
อ่ะ แน่
ว้ายกี่ตัววะที
ได้อ่ะ
เงาะ
<laughs>
อะไรนี่พาครับนั่น เออ แน่ชายขนมกันใส่ ตีไก่ไว้ ใส่ไก่ดิ ใช้ใช้
เนี่ยไก่นั่นลูก
กุ๊ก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 เหรอ
มาอยู่นี่คือสิมีความสุขนะสาวจ๋อยบัดนี้
กุ๊กข้ามก็เลียมาหา
หน้าตาก็เริ่มมีสีมีสันขึ้นมาแล้ว
ลงมาบ่ได้แต่งหน้าอันนะมาแต่งห้องอีเสี่ยว
สลัด
สลัดยังบ่เฟืองติ
อืม
เออ
กินหยัง
กินหยังกินนม
ห้องตัวแบบขนม
อันเด้อ ใช่เด้อมาม่า อันนี้
มาอ่านไม่เห็นใช่ลูก
เออ
คือแซ่บได้แล้ว มันหลายหมวก มันไปทางป่านะ
สาวจ๋อยนี่ก็ฉลาดแท้
ยังมันคือ
ใส่เสื้อ มาใส่เสื้อหมู่เสย
มาแล้วก็แก้ทีมใหม่
เออหมู่กระซักเองอะนะ
ตาดังเปียก
เออพอ
ตอนนี้แต่งหน้าก็มาแต่งของเสี่ยวเพิ่นโลด
บ่คือรถอ้าย
มันบ่แต่งนะเอื้อนัง
มันบ่คือรถ
ย่างโพมโพมลงมาหน้าตาก็บ่แต่ง มาข้าวหนึ่งพอ
แต่ว่า แต่ซาเด้อ รู้มาก
ยังไม่เคยตื่นมาเลย
ตื่นซ้ำ
เปิดอ้ายนี่ลูก
น่า
ติดโลด
มาขึ้นมาได้สตาร์ท
คือบ่ได้คือเทื่อไข่นะคือบ่ได้สิกินไข่นะ กินนำแน่ไข่นะ
เด้เขาทุ่งเลยฮ้อน
ไปขอแน่ไข่จะเอาไปกินโคกนะมะ
ได้ในเร็ว
อ้ายหน่อยหนึง
หน่วยหนึ่งมะ
มา
เร็วๆ
เอานะ
ปันกันไป
ฝนตกมันก็ล่มเนาะ
อืม
บอกคุณหมวกคุณโต๊ะ
ตกแก่ข่อยอะแค่
อ่ะหนุ่มคุณเอาคุณโต๊ะบอกชัด
แห้งเติบ
ใช่ใช่
แห้งก็ที่โยชิดุ
เออ
มันหากันแป๊บเดียวเลย
ตัวเลยเฮา
แห้งนะไซบน
อยู่ในห้องแล้วบ่ค่อยได้ยินดังปานใด
กินไป
ถ้าคราวเดียวหนึ่งนะตาบ่
น้ำจะกินบ่
คุณโต๊ะบอกชัด
ฮะ
ไอซีผู้ใดสิได้มา เจ้า
บ่ได้ไปง่ายดอก
เที่ยงก็มาบ่
โว้ยไปเที่ยงก็ไปฮอดก็เที่ยงก็แห้งแหละยังสิไปเที่ยงมาอยู่ <laughs> ไปเพ้อๆค่ำหมดแหละ
9 โมงแล้วนี่ล่ะ
อืม
ป้าจะเช้าเด้อจัง
เสาเกิน
เจ้าละมาเลย 6 โมงบ่
เอามาอีกยังนอนเชยอยู่มันว่ะ
นอน
บ้านนี้บอกเจ้าไว้เด้อไว้เด้อ
ว่านั่นล่ะฮะพอบอกหมู่ผ้าพอหมู่ผ้ามาพอยังนอนเซยอยู่
นอนเจย ป้าจะเช้าเด้อจัง
บ่อยากเสือใจบ่ได้นะคะแนนนี่เว้ย
งั้นเป็นพวกเราคือนอน
มื้อนี้คนสิชวนเจ้าเกี่ยวข้าวได้มื้อ
เกี่ยวใส่ข้าวไป
สุกแล้วข้าว
ว่าเอาก่อน
เกี่ยวแล้วก็พาดเอาแหละข้าวปูนี่
เกี่ยวแล้วพลาดเลย
เกี่ยวเถิดสิมาเกี่ยวซอย
เกี่ยวแล้วก็พาดได้ข้าวปู
ห้องสู้บ่ทันซ้ำนี่บ่
บ่นี้
เขาบีบดิ
เขาบีบแกอะไร
ไปไปใช้เป็นหมอไปเป็นยังไปหมอ
ขาย
ไปดูหมอบ่แม่นบ่
ไปดูหมอบ่
เออ ไปดูหมอไปเบิ่งหยังแหล้ว
บอกขายเขาหมดไปด้วย
ไปอีกเลย
มา
กินกินกินให้เบิ่งแหน่กินให้เบิ่งแหน่กินให้เบิ่งแหน่ไว้
ทำไมเห็นหมุนวัดโอ้ย
กินให้เบิ่งแหน่ไว้
แน่ไก่กินสวัสดีไก่กินซับ
มาบ่อยากบอก
แน่มากินไหม
กินเลย
มา
กินเลยลูก บอกเอาดีๆที่กามันสีขาวนะ
มาจะปอกมาพี่มามาพี่กระเทียมกระเทียมมาพี่มา ครับว่าผมเป็นเฮ้ยขอเสือ